เป็นแฟนกันอะมันก็ต้องมีทั้งความสัมพันธ์ทางกายอะค่ะเขาก็คือไม่มีเลยเราก็เลยอยากรู้ว่าเขาคบกับเราในสถานะอะไรคือคำตอบของเขาคือไม่รู้ตอนนี้เหมือนอยู่พยายามจะเลิกแต่ผลออกมาคือเหมือนเขายื้อเราไว้เพื่ออะไร
เอาจริงถ้าเกิดว่าไม่รักแล้วครับไม่ต้องไปหาคำตอบหรอกครับว่าเขาจะยื้อทำไม
คือเหมือนเราพยายามแต่ว่าเราก็แบบแพ้เสียงในหัวตัวเองไม่ได้ว่ามันสุดแล้วนะอะไรเงี้ย
คือตัดสินใจ สรุปคือรักเขาหรือไม่รักเขาเนี่ย จะมีการแพ้เสียงในหัวเนี่ย
พอนี้มีปัญหากับคนที่คบอยู่อะค่ะแรกๆอะเหมือนเราดีกับเขาเหมือนเราไม่ได้หวังว่าเขาจะมารักเราอะแล้วมีวันหนึ่งที่เป็นวันเกิดของเขาเราก็เลยอยากรู้ว่าเขาคบกับเราในสถานะอะไรคือคำตอบของเขาคือไม่รู้เราก็อึ้งไม่รู้จะไปยังไงต่อเหมือนกันแรกๆโอเคดีการดูแลอะไร
อือฮึ
happy บุกพาซื้อของพาไปเที่ยวพาไปกินข้าวอะไรเงี้ยมันแฟนกันทั่วไปช่วงหลังมาเขาเปลี่ยนไปเป็นแฟนกันอะมันก็ต้องคือมีทั้งความสัมพันธ์ทางกายอะค่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็คือไม่มีเลย3 เดือนคือไม่มีเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยเขาเพลียตอนเนี้ยเหมือนอยู่พยายามจะเลิกแต่ผลออกมาคือเขายื้อเราไว้แล้วเราเป็นคนขี้สงสารแต่คือมันไม่มีความรักแล้วนะคะคือตอนนี้เหมือนเขายื้อเราไว้เพื่ออะไร
เอาจริงถ้าเกิดว่าไม่รักแล้วครับไม่ต้องไปหาคำตอบหรอกครับว่าเขาจะยื้อทำไมผมว่าไปเลยผมเชื่อว่ามันคงมีเหตุการณ์บางอย่างแหละที่ทำให้คุณหลิวอ่ะจู่ๆก็หมดรักเขาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ครับเราไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามนะครับว่าเขาจะยื้อทำไมแล้วก็มาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราไม่อยากอยู่ถ้าเราไม่อยากอยู่ตรงนี้จริงๆอะครับผมว่าเราไปเลยไม่ต้องมานั่งหาคำตอบแล้ว
คือเราเนี่ยอยากให้มันแบบจบแบบสวยๆอะจบแบบไม่ต้องเกลียดกันเพราะเราเองก็ไม่ได้เกลียดเขา
อืม ให้มันจบสมบูรณ์แบบที่สุดดีกว่าก็คือบอกเขาตรงไปตรงมาว่าเฮ้ยเธอมาอยู่แบบครึ่งๆกลางแบบเนี้ยเออฉันไม่อยู่ถ้าจะอยู่ก็อยู่ให้สุดแต่ถ้าจะไปก็คือไปเลยคุณหลิวต้องชัดเจนกับเขาอย่าให้มันคาราคาซังแบบนี้ผมสังเกตที่ผ่านๆมาที่คุณหลิวอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณหลิวดูเหมือนเป็นคนที่โอเคกับความคาราคาซังได้และไอ้ความคาราคาซังตรงนั้นน่ะก็สามารถคิดให้ตัวเราไปต่อได้แบบไม่รู้ว่าเข้าข้างตัวเองคิดถูกคิดผิดบ้างก็ไม่รู้แหละแต่มันก็ไปต่อได้มาจนถึงตอนนี้นะผมก็ถือว่าก็ถือว่าโอเค
คือแบบว่าไม่ เชื่อไหม ค่ะ ต่างคนต่างพยายามอ่ะ
แต่สำหรับบางคนไม่ง่ายนะครับบางคนรู้สึกว่าฉันไม่โอเคกับการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไร้จุดหมายฉันไม่มั่นใจเลยว่าเธอเป็นแฟนกับฉันจริงหรือเปล่าหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรบางคนไม่โอเคแต่คุณหลิวดันโอเคแล้วก็ผ่านมาได้จนถึงจุดที่เขารักเราและความสัมพันธ์มันก็เรารักกันแต่พอเป็นณเวลานี้แล้วอ่ะมันไม่ใช่จุดที่คุณหลิวจะมาอยากทนอยู่กับมันได้แล้วไงงั้นผมว่าคุณหลิวพยายามชัดเจนให้มันมากขึ้นชัดเจนให้มันมากกว่านี้ถ้าที่ผ่านมาบอกเลิกเป็น10รอบแล้วเขายังไม่เลิกมันอาจจะมีจุดไหนที่ยังชัดเจนไม่พออาจจะเป็นการบอกเลิกแต่การกระทำยังขัดแย้งอยู่หรือเปล่าเขาเลยไม่เลิกมันต้องไปดูให้ดีอะว่าตรงไหนที่เรายังขาดตกบกพร่องอยู่เลยทำให้เขายังคงยืนอยู่ตรงนี้ทั้งที่เราบอกเลิกเป็น10ครั้งแล้ว
อือฮึ เหมือนเขายื้อเราไว้เพราะว่าเขาติดความที่เราแบบดีกับเขาอะเรา support หรือว่า
อือฮึ
service อะไรเขาทุกอย่าง
ก็เลิกทำสิ่งพวกนั้นที่เขาชอบครับ
เหมือน แล้วทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าเวลาเรามาเจอกันก็คือแบบนอนดูหนังจับมือคำว่าจับมือของเขาคืออะไรรู้ไหมนวดมือให้ฉันหน่อยเวลาเราไปกอดเขาเขาก็จะผลักเราออกแล้วบอกว่าเกาหลังให้ฉันหน่อยเรารู้สึกว่าเราลดสถานะไหมเป็นพี่น้องไหม
ก็ ผมบอกให้นะสิ่งที่คุณหลิวทำอยู่คือคุณหลิวว่าไม่ชัดเจนคุณหลิวนี่แหละคือคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่จบเองปากบอกจะจบแต่ยังคงให้เขามาอยู่ในห้องเรา2ต่อ2แค่นี้ผมว่าก็ไม่ได้แล้วมานั่งนวดมือให้เขาเกาหลังให้เขามันก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะ คือเหมือนเราพยายามให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบแพ้เสียงในหัวตัวเองไม่ได้ว่ามันไม่ใช่นะอะไรเงี้ยมันสุดแล้วนะอะไรเงี้ย
คือตัดสินใจ สรุปคือรักเขาหรือไม่รักเขาเนี่ย จะมีการแพ้เสียงในหัวเนี่ย
เสียงในหัวคือแบบว่าผู้ชายคนนี้มันไม่ใช่แต่เราอะพยายามที่จะทำให้มันใช่นึกออกไหมพยายามที่จะแบบ
อ่าฮะ เพื่อ ถ้าไม่รักเขาแล้วจะพยายามทำให้มันใช่ทำไม
เหมือนแบบว่าไม่อยากทำร้ายเขาอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบว่าเขาอะเป็นซึมเศร้าด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเราแบบ
ผมว่าคุณหลิวหาข้ออ้างอะไรต่างๆให้เขาเยอะเกินไปคุณหลิวเข้าใจตัวเองหรือยังว่าจริงๆแล้วตัวเองยังอยากมีเขาอยู่หรือเปล่าหรืออยากเลิกกับเขาผมถามคุณหลิวหน่อยนะว่าถ้าณวันนี้เขาชัดเจนกับคุณหลิวคุณหลิวเอาไหม
คือตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ถ้าไม่เอาแล้วใช่ไหมก็เลิกถ้าคิดว่าตัวเองเข้าใจจริงๆไม่โกหกตัวเองไม่ได้หลอกตัวเองแล้วคิดว่าต่อให้เขาจะรักเราหรือไม่รักเราสุดท้ายเราเลือกเลิกอยู่ดีเราเลือกชีวิตที่มันไม่มีเขาอยู่ดีก็เลิกครับแล้วการเลิกตรงนี้ไม่ใช่ว่าเลิก
ใช่
70% ได้อีก 30% เหลือติ่งไว้นวดมือเกาหลังให้ไม่ได้ครับถ้าเราจะเลือกแบบนั้นเราก็ต้องยอมเข้าใจได้ครับว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแค่เพื่อนแก้เหงาแล้วก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละไม่ต้องบ่นไม่ต้องมานั่งเศร้าไม่ต้องมานั่งซึมไม่ต้องมานั่งสับสนอยู่กันไปเป็นเพื่อนแก้เหงากันไปแล้วก็ทำความเข้าใจความสัมพันธ์นี้ซะแต่ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่เราเราคิดว่าเราอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแต่ณจุดนี้เขาไม่ให้เราเราก็ต้องเลิกครับซึ่งการเลิกตรงนี้มันเป็นจุดที่เราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าการเลิกที่แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่เข้าห้องได้เปล่านวดมือได้เปล่าเกาหลังได้เปล่านึกออกปะต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนในขอบเขตของคนที่เลิกกันว่าเขาควรทำยังไงแล้วก็ต้องทำแบบนั้นแต่ถ้ามันฝืนใจกับการทำแบบนั้นต้องมานั่งถามตัวเองแล้วว่าฉันยังต้องการเขาอยู่ไหมในฐานะอะไรและเขาให้เราได้ไหมถ้าเขาให้ไม่ได้ก็ต้องตัดจบอยู่ดีเพราะมันก็ต้องเลิกเพราะว่าเขาให้ไม่ได้ในความสัมพันธ์สับสนพวกนี้ครับมันเป็นเพราะว่าเรามัวแต่ไปโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเกินไปเพราะฉะนั้นลองกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ว่าณตอนนี้ถ้าเราอยากจะรักเขาแต่เขาไม่รักเรานี่คือเกินการควบคุมของเราแล้วแต่ถ้าเราอยากจะเลิกกับเขาต่อให้เขาไม่อยากเลิกกับเราแต่เราเลิกได้อันนี้อยู่ในการควบคุมของเราเพราะฉะนั้นควรเลือกทางไหนครับ
แบบ ไม่ ใช่ ค่ะ ก็ต้องควบคุมได้
ถูกต้องก็ต้องเลือกสิ่งที่เราควบคุมได้เพื่อชีวิตที่ไม่ต้องสับสนแบบนี้กระวนกระวายแบบนี้เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่ามืดแปดด้านเจอปัญหาในความสัมพันธ์แล้วไม่สามารถหาทางออกได้และอยากจะมีผมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำนะครับคุณสามารถทักปรึกษาผมแบบส่วนตัวที่ไลน์แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับหากใครสนใจที่อยากจะโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้ครับพบกับรายการ The Love Radio ไว้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งใครที่อยากจะโทรปรึกษาเรื่องความรักนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ